โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแจกแอดเออไม่ใช่แจก skin Minecraft นะครับ skin Minecraft ก็จะมี skin เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งชายชายทั้งหญิงนะครับ ผมก็หาจากเว็บนี้แหละครับ แล้วก็มาทำเอ่อ ทำเป็น skin ของผมนะครับ เอามาแบบ ดูแบบอย่างนั่นแหละครับ โอเคเปิดเปิด ปากกามาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดเลยนะครับ ก็ก็จะมี skin ดรีมคงด้วยนะครับ นี่เลยครับ skin นี้เลยครับโอเคกดเข้าไป แล้วก็ให้ทุกคนกดติ๊กตรงนี้ ถ้ามันมีโฆษณาตรงนี้ทุกคนกดกดติ๊กออกนะครับ ตรงกลางแบบเครื่องหมาย X นั่นแหละครับ โอเคครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลื่อน ถ้ามันยังไม่มาแปลว่ารอก่อนนะครับ รอมันดาวน์โหลด เออ นี่ครับ โอเคนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลง โอเค มันแหลกนิดนึงครับ แต่ว่ามันถ้าโหลดเสร็จแล้วมันจะไม่แหลกนะครับ เพราะว่าโหลดไปแล้วมันจะเป็นรูป skin เฉยๆนะครับ ทุกคนเอาไปใช้ไปใช้ใน Minecraft ได้นะครับ โอเคครับ กดโหลดไปตรงนี้ รอมันไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนกดกดสีฟ้านะครับ โอเค กดคำว่าดาวน์โหลด พอโหลดเสร็จแล้วก็กดเปิดไปดูนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่า โอเค นี่นะครับ มันก็ได้แล้วนะครับ เป็น skin ของ คนดังแล้วครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูนะครับ เป็น skin ดรีมนั่นแหละครับ พูดไปเยอะนะ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ เอาตรงนี้แล้วกัน รอไปก่อนนะครับ มือถือผมก็ช้าอยู่นะครับ มือถือไม่แรงไง โอเค เดี๋ยว skin ดรีมอยู่ตรงนี้ ปุ๊บ กดมานะครับ รอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันก็เข้ามาแล้วครับ ผมจะไม่ตัดคลิปนะ ตอนเอา skin เข้าเนี่ย ผมจะโชว์ให้ดูเลย ว่ามันใช้ได้จริงนะครับ skin ดรีมนะครับ <laughs> ผมก็ตั้งใจทำคลิปอยู่นะ แค่ไม่มีคลิปจะลงเท่านั้นเองนะครับ add-on มันก็หายากอยู่ ผมก็ไม่ค่อย หาเก่งเท่าไหร่ เพิ่ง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 หาได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ทำคลิปแจกให้ทุกคนแล้วนะครับ add-on texture ภาพสวยนั่นแหละครับ ผมก็อาจจะเออเออหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเออจริงครับ <laughs> โอเค เราไปก่อนนะครับ เฮ้ย มาดี เจ็ดนี่นะครับ skin ดรีมครับ ให้ทุกคนเลือกอันที่ อันที่มันมีสองทางเลยแหละครับ อันไหน อันไหนดีก็เอาอันนั้นแหละครับ ปึ๊บ นี่นะครับ skin ดรีมก็จะเป็นของเราแล้วนะครับ จอก ตัวเขียวเลยนะครับ โอเคครับ กดออกมา เดี๋ยวผมจะเข้าไปในเกมให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ skin ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ มีตัวผู้หญิงตัวผู้ชายด้วยนะครับ จะมีเยอะแยะเลยนะครับ เว็บนี้ดีจริงนะครับ สำหรับผมนะ มันดีเพราะว่ามันเยอะนะครับ skin มันเป็นหมื่นอันนะครับ เลือกใช้ได้นะครับ ส่วน skin ที่ผมใช้ประจำก็คือ skin นั้น จริงๆแล้วผมก็ไปหามาแล้วก็มาทำเป็นแบบอย่างนะครับ มาแต่งเองนะครับ ส่วนแอปที่ใช้ก็เป็นแอป skin อะไรนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ ก็แอปแต่งนั่นแหละครับ ผมใช้แต่ง skin ของผม ให้มันหล่อเท่ขึ้นนะครับ เอามาเอามาเป็นแบบอย่างเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้ไปก๊อปใครทั้งนั้นนะครับ โอเค นี่ก็หล่อเท่นะครับ ถือดาบ อือหือ add-on ดาบนี้ผมก็ยังไม่ได้แจกนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ก็คอมเมนต์มานะครับ ก็มีดาบเยอะแยะเลยนะครับ ดาบเพชร ดาบอะไรเนี่ยนะครับ สามารถ craft ได้ในโหมดเอาชีวิตรอดนะครับ ดาบเพชรนี่เราก็ต้องใช้เพชรสามก้อน กับดาบ ดาบเพชรธรรมดา ก็จะประมาณนั้นนะครับ โอเคก็หมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ผมก็แค่มาแจก skin เฉยๆนะครับ ไม่ได้มาทำอะไรมากมายนะครับ โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน โชชึบเหือ